วินัย คุณธรรม จริยธรรม คุณธรรมและจริยธรรม ความแตกต่างที่ควรเข้าใจ คุณธรรม เป็นพฤติกรรมที่ประพฤติปฏิบัติจนเป็นนิสัยในตัวคนคนนั้น และจะอยู่ติดตัวคนคนนั้น หรือไม่มีใครมากำกับ ก็ต้องเกิดขึ้นจนกลายเป็นนิสัยเฉพาะของเขา แม้จะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม พฤติกรรมของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป เช่น ผู้ที่มีความขยัน ตั้งใจทำงานอย่างจริงจังต่อเนื่อง รักในสิ่งที่ทำและทำในสิ่งที่รัก ผู้ที่มีความซื่อสัตย์คือผู้ที่มีความประพฤติตรงต่อหน้าที่ ตรงต่อเวลา ไม่คดโกง ผู้ที่มีวินัยคือผู้ที่ปฏิบัติตนในขอบเขตที่กำหนดสม่ำเสมอเพื่อบรรลุเป้าหมาย จริยธรรม เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเราโดยธรรมชาติ ซึ่งจะต้องพัฒนาขึ้น โดยอาศัยกฎเกณฑ์ความประพฤติ และมีหลักเกณฑ์ที่เขียนขึ้นมาเป็นข้อตกลงร่วมกัน ที่ได้จากหลักการทางศีลธรรม หลักปรัชญา วัฒนธรรม กฎหมาย หรือจารีตประเพณี และจำเป็นต้องปฏิบัติตาม เช่น ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจริงใจ ตรงไปตรงมา ตรงต่อเวลา ระมัดระวังในการทำงาน รักษาทรัพย์สินและผลประโยชน์ของสาธารณะอย่างเต็มความสามารถ กล่าวโดยรวม จริยธรรม คือการกำหนดข้อตกลงให้ปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ หากเป็นคุณธรรม จะเป็นสิ่งที่ฝังอยู่ในตัวเรา ถึงแม้จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อม แต่ตัวเราจะดำรงไว้ซึ่งพฤติกรรมที่ดีในชีวิตประจำวันของเรา การนำคุณธรรมและจริยธรรมมาใช้เป็นเสมือนเข็มทิศที่นำทางเราให้เดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้อง ช่วยให้ดำเนินชีวิตไปด้วยความราบรื่นและสงบ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ